ดีค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานนะคะไก่แกงเขียวหวานไก่ก็มีเนื้อไก่นะคะมีมะเขือเปราะ ใบโหระพากะทิ แล้วก็พริกนี่พริกแกงเขียวหวานนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็น้ำปลานิดนึงเพื่อความกลมกล่อม ตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะทุกคน เพื่อที่จะเอาแกงเขียวหวานลงไปผัด จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปใส่หมดเลยค่ะ จะได้หอมๆ หนึ่งห่อไปเลย ผัดให้หอมๆนะคะ เคี่ยวให้พริกแกงเขียวหวาน แตกมันนะคะ หอมแล้วเราจะใส่ เนื้อไก่ลงไปนะคะทุกคน เรา จะทำเยอะหน่อยเพราะว่าเอาไว้กินหลายวันได้ใส่ช่องฟิตได้นะคะ แป๊บหนึ่งรอให้เนื้อไก่สุกก่อน ไก่เริ่มจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ มะเขือเปราะลูกใหญ่มากนะคะ หวานเราจะออกหวานนิดนึงนะคะใส่พริก น้ำตาลลงใส่น้ำตาลลงไปค่ะซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำปลาลงไปค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะ แล้วก็คนค่ะ เราจะใส่ น้ำกะทิลงไปนะคะ นี่ค่ะ รอให้มันเดือด นี่ค่ะแกงเขียวหวานเราก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ใบ โหระพาลงไปนะคะ ใส่เยอะๆเลยหอมๆ คนค่ะ แล้วก็ใส่ พริก ลงไปค่ะ สุกแล้วนะคะ